ครับเดี๋ยวมาดูอ่าวิธีการล้างท่อไอเสียก่อนทำ อ่านี่คือสนิมแดงมาก สนิมท่อ แล้วก็ตรงครีบ อันนี้คือ นิสสันนาวาร่านะของนาวาร่ามันจะดีอย่างมัน มันจะเป็นครีบระบายความร้อนเนี่ย อ่าเทน้ำยาใส่ขวดอ๋อเอ้ยไม่ใช่ เทน้ำยาใส่ นี่กระป๋องกระแปง นี่ น้ำยาล้างห้องน้ำ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะ เอามือให้นิ่งก่อนเพราะว่าอยู่ใต้ท้องรถมัน มันต่ำมันเตี้ยมากเลยนี่ ใช้แปรงนะครับนี่ อันนี้เฟืองท้ายนาวาร่า ชโลม ชโลมก่อน ชโลมให้มัน กัดนะ มันมีแขวติครับ ไม่ใช่มันไม่มี ชโลมให้มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อ หมักไว้นั่นแหละ <laughs> เจ้าบอกไป มูแมนหมูเด้อครับ เออ มูแมนหมูดอก มันจะได้เข้าใจง่าย ชโลมไว้หมักไว้แล้วแต่พอครับเดี๋ยวดูใต้เครื่องครับนี่อันนี้คือก่อนทำนะครับก่อนทำ อันนี้ก็ชโลมไปนิดนึงแล้วนะใช้น้ำยา นี่ยังไม่ชโลม เดี๋ยวถ่ายอีกด้านหนึ่งนะ ท่านจะเห็นว่ามันแดงมากเนี่ย นี่คือใต้อ้าวเดี๋ยวมาดูใต้เครื่องแสงอาจจะเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน โอเค น่าจะชัดอยู่นะครับนี่ใต้เครื่อง อ่าหลังทำก่อนทำเป็นไงครับ อืม เดี๋ยวจะเอาแลกเกอร์มาพ่นนะเคลือบ อ่าเราไม่เอาสีนะ อ่าเอาแลกเกอร์พ่นทับไปเลย มันสูตรใดครับ <laughs> สูตรของผมเองนะ นี่ เคลือบเพราะอะไรเคลือบเคลือบให้มันอ่า ไม่ให้มันขึ้นเขาเรียกไม่ให้มันขึ้นอ่าขี้เกลือ นะครับไม่ให้มันขึ้นขี้เกลือนะครับ อ่า นี่สูตรของผมเองเป็นยังไงล่ะครับ ชัดเจนเลย อ่าสะอาดนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เราจะเอาแลกเกอร์มาพ่นเคลือบนะ งามเลยแหละ มันแมนบ่ล่ะครับ เอาแมนบ่แมนก็ มาเอาสูตรของผมไปทำดูนะ ภาพมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ บ่จดลิขสิทธิ์บ่ครับ โอ้ยไม่จดหรอก จดเทนยังอ้าว นี่แบ่งปันกันไปอันใดมันดีนี่ มันดีก็บอกกันไปในใต้เครื่องเอา ชัดเจนนะครับอ่าชัดเจนนะครับอ่า นะก่อนทำและหลังทำทำ อ่านี่คือสนิมแดงมาก
ครับเป็นไงครับ นี่คือทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับ ชัดเจนนะครับ ภาพมันฟ้องนะครับ มาถ่ายให้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ เฟืองท้ายเป็นไงครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามกดไลค์แชร์ช่องชัยภูมิด้วยนะครับ